อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะปัจจุบันนี้เนี่ย หลายๆบริษัทนะคะก็รณรงค์เรื่องของการสูบบุหรี่นะก็มีการจัดโซนนิ่งให้นะก็ เอช อาร์ จปวิชาชีพจปหัวหน้างานกำหนดให้ดีนะโซนนิ่งตรงไหนสูบได้สูบไม่ได้นะครับเพราะว่าเรื่องของการสูบบุหรี่นั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับนอกจากนี้ก็เป็นพวกไฟฟ้าสถิตไฟฟ้าสถิตนั้นก็ระวังเรื่องของพวก solvent นะพวกที่มันเขาเรียกว่า มีการคายไอออกมาได้อันนี้อันตราย เรื่องต่อมาครับขยะที่ลุกไหม้ได้เอง ส่วนมากก็ถ้าเกิดพวกเราดูที่ล่าสุดที่ผ่านมาเป็นไงขยะสารเคมีที่แพร่กษาเนาะ ในในในสายงานของเราไม่น่าจะเป็นอย่างเงี้ยแต่บางบางที่ที่มีห้องแลบเนี่ยก็อันตรายนะครับคราวนี้ในการป้องกันและรับอัคคีภัยนั้นอ่ะมันมีการป้องกันอะไรบ้างนะประการแรกก็คือเรื่องของเนี่ยการใช้สายไฟอย่างที่เรียนทราบว่า ถ้าเกิด diameter ของสายไฟขนาดไม่เท่ากันนะนะครับก็คือมันต่างศักอะนะสายใหญ่สายเล็กอันนี้ก็เกิดอันตรายได้เรื่องของอื่นๆครับการลดการเสียดทานอันนี้ก็เครื่องของเครื่องจักรที่มันมีน้ำมันจระบีน้ำมันเครื่องชโลมเนี่ยท่านก็ดูด้วยแล้วกันนะครับนอกจากนั้นก็คือเป็นพวกวัสดุไวไฟนะอะไรบ้างที่เป็นไวไฟก็จัดเก็บเหมือนกับที่เราตรวจความปลอดภัยไหม ในการทำงานที่ผมอยู่กับพวกญี่ปุ่นมาเยอะนะครับญี่ปุ่นนั้นอ่ะเขาจะไม่มามายุ่งเรื่องพวกนี้นะคือเขามอบหมายงานแล้วก็จบไปนะแต่เขาจะมาติดตามนะติดตามไม่ได้นะเอาจริงนะญี่ปุ่นทุบโต๊ะนะ ผมเคยโดนโดนทุบโต๊ะเหมือนกันปั้งนะไอ้ทุบโต๊ะนี่คือ เราไม่สามารถควบคุมได้ครับอย่างเช่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันต้องนำเสนอเป็นขั้นตอนนะญี่ปุ่นทำทำไม safety เมื่อไหร่มันจะจัดการเสร็จสักทีหนึ่งเนี่ยนะผมมาที่นี่นี่อาทิตย์ที่สามแล้วนะ นะปรากฏว่าฝ่ายจัดซื้อเขามี lead time ไม่น้อยกว่าสิบห้าวันนะท่าน สั่งซื้อของฮะ lead time ในใบ พี อาร์ เขาอะสิบห้าวันโอ้โหผมว่านั้นคุณไปแก้ที่ระบบสิครับ นะแต่ในยามนั้นเป็นไงเมื่อเจ้านายพูดอย่างนั้นเราก็เฉยนะสมัยนั้นนะนะ เรื่องต่อมานะครับเรื่องของ ถ้าเกิดอุปกรณ์ต่างๆนะเป็นพวกไบโลไบเลอร์อันนี้ท่านก็ไปดูนะครับ ไฟฟ้าสถิตคุยแล้วเนาะก็อย่าลืมนะครับอาคารใดที่เก็บสารเคมีต้องมีสาย ground แม้แต่อาคารทั่วไปนะต้องมีสาย ground นะเพราะว่า ถ้าเกิดมีพวกไฟฟ้านะฟ้าผงฟ้าผ่าตรงนี้ก็ในกฎหมายของกรมโรงงานอุตสาหกรรมถ้าเกิดอาคารใดที่อยู่จากอาคารอื่นนะภายในระยะสามสิบเมตรถ้าเกิดอาคารนั้นอ่ะไม่มีสายล่อฟ้าเนี่ยท่านจะต้องทำอันนี้คืออาคารสูงนะครับหรือถ้าเกิดอาคารจะเก็บสารเคมีแม้แต่ชั้นเดียวก็ต้องติดตั้งสายล่อฟ้านะครับเพราะว่าเมื่อกระแสไฟฟ้าหรือว่ามีฟ้าฟ้าฟ้าผ่ามาเนี่ยมันจะมาลงที่ของเรานะครับคราวนี้ในส่วนของบทบาทของหัวหน้างานนอกจากบทบาทที่กล่าวมาแล้วนะครับก็ท่านไปดูในเรื่องของสัญญาณเตือนภัยนะครับหัวหน้างานนั้นต้องมีการตรวจสอบเรื่องของไฟอะลามนะต้องตรวจสอบในเรื่องของถังดับเพลิงนะเมื่อเช้าที่เราเรียนไปแล้วก็ไปตรวจสอบในเรื่องของแผนต่างๆนะเมื่อมีการฝึกอบรมดับเพลิงประจำปีแผนนั้นนะมันใช้ได้ไหมในพื้นที่เราเนี่ยเริ่มต้นนะการอพยพนะวิ่งหนีไฟอพยพหนีไฟจากไหนไปไหน แผนนั้นนะมันยังโอเคหรือเปล่า นะครับมันต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเส้นทางหนีไฟนะเราเคยหนีจากชั้นบนลงข้างล่างเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราจะซ้อมสักปีหนึ่งนะไปขึ้นข้างบนได้ไหมหรือเอ๊ะเราไม่ลงบันไดลิงแต่เราอาจจะ ลงตามไหนตามท่อได้ไหมสมมติเรามีผ้าลงตามท่อได้ไหมอันนี้ก็ต้องดูนะเอาเรื่องของไฟนะเรื่องของไฟนะครับสำหรับจปหัวหน้างานก็ คือให้ความร่วมมือ นะฮะในเรื่องของการฝึกอพยพหนีไฟ นะครับในเรื่องของ แนวทางการจัดการการป้องกัน อย่างที่เราคุยกันนะครับว่า เราจะจัดการเรื่องอะไรบ้างนะอย่างน้อยก็ คอยควบคุมกำกับดูแลพนักงาน ห้องน้ำนะตัวดีนะครับพนักงานนั้นไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำ นะจำได้ไหมฮะไปทิ้งก้นบุหรี่ในโรงแรม มีโรงแรมแห่งหนึ่งย่านฝั่งธนนะ คนที่อบรมเป็นไม่ใช่อบรมคนเวียดนาม สูบบุหรี่ปรากฏว่าไปทิ้งบุหรี่ในถังขยะนะครับไฟลุกครับ นะอันนี้อันตรายแล้วถ้าเกิด มันลุกแล้วเนี่ยข้างข้างล่างไงข้างล่างมันมีแก๊สอยู่ใช่ไหม ในในโถส้วมอ่ะนั่นแหละครับนะแก๊สนั้นมันจะระเบิดได้ นะไอ้ที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะระเบิดตัวนี้ยิ่งกว่าระเบิดตัวอื่นนะครับ นะระเบิดปฏิกูลต่อมานะครับในเรื่องของสภาพแวดล้อมเมื่อเช้าจำได้นะที่ผมขึ้นสไลด์แรกเลยว่าในสภาพแวดล้อมดังกล่าวนั้นมันมีอะไรบ้างนะสิ่งที่อยู่ตัวตัวเราอันดับแรกเลยก็คือสภาพแวดล้อมเรื่องเสียงนะครับนะผมจะให้ดูเรื่องเสียงบังเอิญว่าของเราพอดีสายมันเชื่อมอ่ะมันเชื่อมอาจจะ ไม่ ฟังจากนี้อาจจะไม่ดูแล้วมันไม่ไม่ดังเนาะ นี่ครับเรื่องเสียงดูเรื่องเสียงก่อนนะ อ่ะคราวนี้พูดถึงวิธีการจัดการก่อนท่านไหมครับในการแก้ไขในบางสิ่งบางอย่างนั้นที่เราเรียนมาเมื่อเช้าเนี่ยเราบอกว่าเราต้องแก้ไขที่ต้นเหตุครับ ในบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขที่ต้นเหตุได้อย่างเช่นธรรมชาติของงานเจีย งานเจียมันมีเสียงดังอยู่แล้วครับโดยธรรมชาติของมันนะดังนั้นเราไม่สามารถแก้ไขที่ต้นเหตุได้เราจึงไปแก้ไขที่ทางผ่านครับก็คือทางผ่านของเสียงคราวนี้การแก้ไขที่ทางผ่านของเสียงเราจะแก้ไขยังไงก็กั้นฉากใช่ไหมกั้นฉากนะมีกำแพงอะไรเนี้ยอย่างเนี้ยกั้นฉากนะแต่บางครั้งมันไม่ได้ไงโรงงานมันใหญ่อะนะเป็นเบเป็นโรงงานไซส์มันใหญ่อะก็สุดท้ายก็คือมาแก้ไขที่คนเห็นไหมครับ หรือไม่ก็เนี่ยออกแบบใหม่เสียใช้หลัก สาม อี Engineering ครับ สาม อี เพื่อความปลอดภัย ออกแบบโรงงานตั้งแต่แรกให้ดีนะใครที่ทำงานเจียเนี่ยคุณจัดห้องเจียต่างหากได้ไหมล่ะนะนี่ไง ในในไลน์นี้มีคนสามสิบกว่าคนนะครับคนคนนี้ทำก่อให้เกิดเสียงดังเพียงคนเดียวแต่มันอยู่หน้าโรงงานท่านครับนะ ทางจปวิชาชีพต้องสั่งซื้อ earplug อ่ะมาให้กับพนักงานอีกสามสิบกว่าคนนะครับ earplug ชนิดอย่างดีนะเป็นเป็นพวกยางอย่างซิลิโคนอย่างดีเนี่ยคู่ละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทท่านครับ คู่หนึ่งใส่ได้ไม่เกินสามเดือนนะผมตีให้ถ้าใส่ทุกวันนะไม่เกินสามเดือนแสดงว่าในหนึ่งปีมันเปลี่ยนสี่ครั้งนะครับ คนเดียวเท่ากับเท่าไหร่ท่านเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด คนอ่ะตกประมาณสองร้อยแปดสิบบาทครับ ถ้าเกิดคนสามสิบคนละครับท่านเท่าไหร่นี่คือต้นทุนที่มันบานปลายจำได้นะทำ safety ต้องได้ safety ทำ safety ได้ cost ครับคือต้นทุนที่ต่ำสุด ดังนั้นถามว่าใครล่ะที่จะช่วยนายจ้างคิดเรื่องนี้จปหัวหน้างานนะครับ นายจ้างท่านไม่ได้รู้อะไรทุกเรื่องหรอกครับนะรู้อย่างเดียวถึงเวลาเงินเดือนออกเอาเงินเดือนมาให้ลูกน้องอ่ะใช่ไหมรู้อย่างเดียวว่าท่านจะต้องไปค้าไปขายนะเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นนี่คือบทบาทของฝ่ายนายจ้างแต่จปหัวหน้างานนะครับจปบริหารจปวิชาชีพหรือเทคนิคเทคนิคขั้นสูงเนี่ยก็ต้องมาช่วยกันนี่คือในเรื่องของกระบวนการฝึกอบรมนะผมเองเวลาไปไปสอนที่ไหนเนี่ยก็เรื่องของสร้างจิตสำนึกนะเพราะอะไร ไม่รู้ละอย่างอื่นมันเรียนกันได้แต่จิตสำนึกของคนถ้าบางคนเนี่ย ไม่ไปนะผมไปสอนมหาลัยปัญญาภิวัฒน์นะท่านอาจารย์ เป็นระดับด็อกเตอร์นะเฮ้ยเราก็ วันนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยตายแล้วไอ้ความความที่เป็นเป็นครูบาอาจารย์มาก่อนเนี่ยก็ระดับด็อกเตอร์เยอะนะแล้วด็อกเตอร์ที่นั่นสาวๆตรงนั้นเลยนะสาวๆหนุ่มๆอะด็อกเตอร์สมัยใหม่นี่อายุสามสิบกว่าเยอะมากเลย สุดท้ายตรงนี้คืออะไรครับ แก้ไขที่ตัวบุคคลครับ ไม่สามารถแก้ไขด้วยการกั้นฉากได้เพราะท่านดูดิโรงงานอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้ไงดังนั้นท่านครับในความเป็นจปหัวหน้างานก็ดีหรือจปบริหารอะไรก็แต่นะฮะดูด้วยนะดูสภาพแวดล้อมว่าบางครั้งเนี่ยเราจะไปยืนกระต่ายขาเดียวไม่ได้นะต้องคุยกันนะอย่างนี้ครับ สุดท้ายถามว่า คุณเสียสละได้ไหม ถ้าเกิดคุณจะเจียชิ้นงานเนี่ย คุณไปเจียท้ายโรงงานได้ไหมล่ะทำ shop ให้เขาสัก shop หนึ่งครับนะคุณเดินไกลหน่อย เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซื้อรถจักรยานให้เสนอซื้อจักรยานให้คันหนึ่งปั่นไปหน่อยแล้วกันอันนี้กรณีโรงงานที่มันมันมีพื้นที่นะที่เป็น workplace เยอะๆครับก็คุณจัดการออกไป ท่านครับไปสร้าง shop ให้เขาสัก shop หนึ่งนะ มันต้นทุนก็เนี่ยเอาพวกเศษลงเศษเหล็กที่มีอยู่ครับ กับเงินที่เราเสียไปเมื่อคิดเป็นต้นทุนเมื่อสักครู่นี้ครับที่บอกว่าต้องซื้อ earplug มาให้สองร้อยแปดสิบบาทต่อคนต่อปีครับนะมันไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่ earplug อย่างเดียวท่านไอ้ตัวบุคคลนี้แว่นตาอีกอะท่านนะอันหนึ่งเท่าไหร่ฮะ ร้อยกว่าบาทนะแว่นตาเงี้ยนี่คือการจัดการด้านความปลอดภัยโอเคนะครับในเคสนี้ก็คือเรื่องของเสียงนะเสียงดังครับมันก่อให้เกิดอะไรบ้างนะก็ มนุษย์เรานั้นนะปกติแล้วเนี่ยนะเสียงนั้นก็จะอยู่ที่เนี่ยยี่สิบถึงสองหมื่นเฮิร์ตซ์นี่คือเสียงนะมนุษย์เราจะได้ยินเสียงที่ไม่ต่ำกว่านี้แต่ยังมีสัตว์บางประเภทคือหมาเนาะหมาหรือสุนัขนั้นนะได้ยินเสียงที่ต่ำกว่านี้นะก็คือหมาจะได้ยินคนไม่ได้ยิน ดังนั้นท่านไม่ต้องคิดว่าท่านจะเหยียบหมาได้นะไม่มีทางหรอกครับนะขับไปใกล้มันลุกไปแล้วเห็นไหมนี่ก็คือสังเกตว่า ความเป็นจริงจะเป็นลักษณะนั้นนะส่วนคนที่มีอายุสูงขึ้นนะก็คือเข้า พวกสวนะก็จะได้ยินความถี่ของคลื่นนั้นนะก็เพิ่มขึ้นนะนั้น ถ้าเกิดเรามีสวอยู่ที่บ้านเยอะๆเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจกันนะครับบางทีลูกหลานนะคุยกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยเสียงแข็งนะก็คือต้องคุยเสียงดังคราวนี้ชาวบ้านข้างเคียงไหมฮะหาว่าเอ๊ะทำไมลูกหลานบ้านนี้เนี่ยพูดจาไม่ดีพูดจาไม่เพราะแต่จริงไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าต้องการพูดเสียงเข้มแข็งเพื่อที่จะให้ปู่ย่าตายายได้ยินอันนี้ก็ ผมผมเจอมาพวกนี้ นะก็ก็มีหลายๆคนที่คิดว่าลูกหลานนั้นตะคอกปู่ย่าตายายกลัวเป็นบาปนะคราวนี้เสียงที่อันตรายกับคนน่ะมันมีอยู่กี่ประเภทในหลักของความปลอดภัยก็บอกแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะประเภทแรกก็คือมันเสียงที่ดังสม่ำเสมอนะอย่างเช่นเสียงของเครื่องยนต์ ทำไมเรานอนหลับเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนล่ะก็คือตัวหนึ่งก็คือเสียงมันดังสม่ำเสมอการเปลี่ยนแปลงนั้นมันไม่เกินหนึ่งเดซิเบล A นะทำให้คนนั้นไม่รู้สึกดังนั้นเสียงเหล่านี้ครับมันก็ทำให้คนนั้นหลับได้นะฮะเสียงต่อมาก็คือเสียงที่เปลี่ยนแปลงสม่ำเสมอ คำว่าเสียงเปลี่ยนแปลงสม่ำเสมอนั้นหมายความว่าระดับของเสียงนั้นอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไป ไม่เกิน สามถึงสี่ เดซิเบลนะอย่างเช่นเสียงของเลื่อยวงเดือนนะกบใส่ไม้เห็นไหมเสียงไซเรนนะมูลนิธินะใต้แน่ใต้แน่เนี่ยมันเปลี่ยนประมาณเนี้ยก็อันนั้นคือเปลี่ยนแปลงไปคราวนี้เสียงที่ดังเป็นระยะนะอย่างเช่นเสียงของเครื่องบินเสียงที่ดังเป็นระยะนั้นอ่ะเเขาไม่ได้บอกว่ามันกี่เดซิเบล A เนาะอันนี้ยังไม่มีการวิจัยนะครับอย่างเช่น เสียงของเครื่องบินเราตอบไม่ได้ท่านเนาะเพราะขนาดของเครื่องยนต์มันไม่เหมือนกัน เสียงสุดท้ายครับเสียงกระทบนะท่านอยู่ไซต์ก่อสร้างระหว่างเสียงตอกเสาเข็มนะ นะการตอกเสาเข็มนั้นท่านดูเวลาด้วยนะครับนะขอเวลาในการทำงานช่วงนี้ระยะเวลาใดถึงเวลาใดอย่าให้เกินเวลานะครับเพราะว่าชาวบ้านก็จะร้องเรียนนะย่านบางนาเห็นไหมเป็นปีที่แล้วนะเป็นข่าวกันเยอะแยะเลยไอไองานก่อสร้างนะมันไปสามทุ่มแล้วท่านนะมันยังตึกตึกอยู่อ่ะมันเป็นไปได้ไงอ่ะนะก็ส่วนใหญ่ก็คือ ราชการนะที่ทำเอาหูไปนาตาไปไล่เนื่องจากว่า ใต้โต๊ะมันมีไงมันก็เป็นอย่างนี้เกิดขึ้นนี่คือบ้านเรานะครับก็เสียงกระทบนั้นอันตรายมากที่สุดท่านครับนะคราวนี้การสูญเสียเรื่องเสียงนั้นมันอันตรายอะไรบ้างประการแรกการสูญเสียได้ยินแบบชั่วคราว นะครับประการที่สองคือถาวรชั่วคราวท่านนึกถึงเวลาท่านเข้าไปในผับในบาร์เนาะในที่ที่ที่มีเสียงดังย่านนี้พระรามเก้าอะไรเยอะแยะนะเดี๋ยวนี้ผมผมไม่แน่ใจนะสมัยผมนั้นเนี่ยผมจำได้ อะไรนะนาซานะสมัยผมเป็นนักศึกษานักศึกษาเนี่ยโอ้วันไหนได้ได้มานาซานะโอ้วันนั้นยืดมากเลยนะนานาซาจำได้ไหมเลยรถไฟฟ้าไปนิดหนึ่งนาซาตอนรามคำแหงนั่นแหละครับเมื่อก่อนโอ้ดังมากเลยนะนะใครเขารู้จักตอนนี้อะไรนะตอนนี้รู้จักที่ไหนฮะแถวนี้ น้องรู้จักที่ไหน อาร์ ซี เอ อาร์ ซี เอ ผมผมเคยไป อาร์ ซี เอ นะผมไปผมไปสังเกตการณ์ผมไม่ได้เข้าเลยก็โอ้ ก็ไม่น่าเชื่อว่าบ้านเรามันมีอะไรพอยามวิกาลยามราตรีเนี่ย บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปเยอะนะ นะคนเราก็ว่ามันเปลี่ยนแปลงนะท่านท่านลองมาดูแล้วกันนะนะผมไปก็ไม่อยากกลับนะไปแล้ว คราวนี้สูญเสียแบบถาวรนะฮะนี่แหละครับ มันมีอะไรบ้างก็คือหูหนวกไปเลยท่านครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าในขณะที่เราได้ยินเสียงเมื่อสักครู่นี้สี่ประเภทนั้นอ่ะมันจะทำให้คนเนี่ยมีแว่นม่านตาเนี่ยขยาย นะครับดังนั้นเวลาหมอเขาตรวจคนนะเวลาเขาตรวจสุขภาพคนทำไมเขาฉีกตาดูล่ะนี่แหละฮะเขาดูม่านตา ม่านตาคุณเป็นยังไงนะถ้าเกิดม่านตาคุณขยายเยอะๆเนี่ยก็คือมันจะไปสู่วาระสุดท้ายของชีวิตคนนะดังนั้นเวลาหมอถ่างตาเนี่ยก็คือเรื่องนี้นะทำให้คนนั้นเกิดอาการคลื่นไส้นะหัวใจเต้นแรงเร็วอันนี้คือเสียงหมดเลยนะแล้วก็ต่อมนะต่อมอะดรีนาเนี่ยก็คืออะดรีนาลีนเนี่ยจะเป็นต่อมที่ขับนะฮอร์โมนออกมาผิดปกตินะครับระบบทางเดินอาหารนั้นก็คือมันไม่ปกตินะฮะ อีกอันนี้ก็คือผลต่อร่างกายนะครับคราวนี้หลักการป้องกันนะเรื่องเสียงก็ป้องกันที่ต้นตอ เมื่อกี้บางทีเราป้องกันไม่ได้ไงก็นะครับอันนี้ก็การจัดการด้านความปลอดภัยนั้นนะครับอะไรที่แก้ไขตัวผู้ปฏิบัติงานนั้นให้เป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับจำไว้นะเพราะต้นทุนมันสูงนะครับนอกจากนี้เรื่องของความร้อนความร้อนในภาคอุตสาหกรรมนั้นมีอยู่สองร้อนร้อนแห้งกับร้อนชื้นร้อนแห้งก็คืออุตสาหกรรมพวกนี้ครับก็คือพวกโรงงานถลุงเหล็กงานตีเหล็กโรงงานทำแก้วส่วนร้อนชื้นก็อะไรที่มันมีน้ำครับเปียกๆแฉะๆอย่างเช่นโรงงานทำเนื้อเยื่อกระดาษ นะในกลุ่มของ เอส ซี จี ครับปูนซีเมนต์ไทยอะโรงงานกระดาษนะผมไปไปสอนที่ขอนแก่นโอ้ใหญ่มากเลยฮะที่ลำอำเภอ ลำน้ำพองอะไรเขื่อนตรงนั้นเขื่อนเขื่อนอุบลนะเขื่อนอุบลรัฐนะปรากฏว่า เนื้อที่หลายพันไร่เป็นของ เอส ซี จี หมดเลยนะครับก็โรงงานนี้คนก็จะเกิดอันตรายนะแล้วก็อันตรายที่เกิดขึ้นก็มีอะไรบ้างนะครับนี่แหละ นะพวกตะคริวอันนี้ก็คือพวกความร้อนร่างกายอ่อนเพลียเสียน้ำเยอะนะเป็นลมถ้าเกิดเป็นโรงงานพวกนี้ก็โรงงานเหล็กคนเป็นผดผื่นคันผมไปสมุทรสาครสมุทรสงครามนะพวกหม่องต่างๆนะหม่อง A หม่อง B อ่ะปรากฏว่า ผดผื่นคันได้เต็มตัวเลยนะพวกนี้เสื้อผ้ามันก็ไม่ใส่นะเพราะงานพวกนี้คนไทยไม่มีนะครับนะคนไทยไม่ได้ทำงานพวกนี้ปัจจุบันนี้แถวด้านโน้นก็จะเป็นพม่าเป็นส่วนใหญ่นะถ้าเกิดเป็นงานพวกก่อสร้างเขมรนะเขมรนี่สู้หน้าดูเลยนะครับก็อีกตัวหนึงก็คือการติดเชื้อนะดังนั้น คนงานพม่าในในในจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามพวกนี้ ก็เป็นหลายๆโรคนะนะอย่างเช่นคนที่อยู่ตามแพปลาก็เป็นโรคติดเชื้อกันเยอะไม่ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ไปกินอาหารนะผมไป วันนั้นไปไปโรงพยาบาลเนี่ยก็เจอนะเจอพวกนี้พวกเป็นโรคปวดท้องปวดท้องนะฮะก็คนไทยเราก็มีนะส่วนมากคนไทยเราก็กินพวกเนี่ยส้มตรงส้มตำพวกปูพวกปลาร้าเนี่ยก็ระวังนิดหนึ่งนะท่านใดที่ทางบ้านชอบกินปลาร้าระวังนิดหนึ่งนะเรื่องของพยาธินะครับ